พี่ดูแถวแถวรอบๆตึกเลยนะเผื่อมันตกตึกตายกันอ่ะพี่
ได้กี่ศพแล้วอ่ะตอนนี้มึงต้องรีบเอาเอาวิ่งลงมานะวิ่งวิ่งวิ่งมาที่ใกล้เบิกรถนะเพราะว่าเซิร์ฟจะรีอ่ะ
เฮ้ยระวัง
ในเมือง
เว้ยมึงไปไล่รถก่อน
เฮ้ยหรือว่ามึงมีห่อได้มึงห่อเลยก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ใส่ช่องแล้วห่อได้ครับ
ไม่ใส่ช่องกันหมดปะใส่ช่องกันหมดปะ
ห่อได้นะ
ห่อดิเอาห่อดิ
มาคนไม่ได้ไม่มาคนไม่ได้ใส่ช่อง
เพื่อนห่อไปแล้วนะเพื่อนห่อแล้วนะ
ห่อไปห่อไปเลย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 กูไม่อาคีเปิดได้
ในบันไดไม่มีแล้วนะไม่ต้องมาดูแล้วนะ
แล้วบอกเขาเทคสองไปเลย
ใครไอ้นี่ใครไม่มีศพมา
ไม่มึงไม่ห่อไปอ่ะ
ไม่ห่อไม่ติดลงมันไม่มีห่อแล้วอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งไปนี่ก็ได้มึงวิ่งมึงมึงวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งศพมันไปไปที่ใครใครไม่มีใครไม่ได้ห่อวิ่งวิ่งศพไปไปแถวที่เบิกรถใกล้ๆ
ใครใครไม่ได้เอาศพข้างบนนี้มาเอาศพข้างบนนี้ศพบนดาดฟ้าเหลือสี่ห้าศพเลยเหลือ
รีบลงไปรีบลงไปมึงรีบลงไปมึงรีบลงไป
เอาศพไหนข้างบนอ่ะเหลือเหลือสามสี่ศพเลย
สองศพเหลือสองศพเหลือสองศพ
ใครนี่มาเอาศพไหน
ไอ้จอยมึงห่อไอ้ไอ้น้องโต้มึงห่อดิ
ผมห่อมาแล้ว
ใครแพมเพิร์ดอะห่อ
ไอ้พี่เก่งผมห่อแล้วมันไม่ติดแล้วมันไอ้นี่
ไม่ถ้าใครห่อไม่ติดมึงถือศพแล้วไปตรงนู้น
ก็ไปห่อศพอื่นไง
เราโดนห่อ
ใครห่อเพื่อนไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันช่วยอุ้ม
ไม่ใช่
ครับหมดยัง
ใครห่อเพื่อนอ่ะ
เออใครห่อเพื่อนอ่ะ
มันน่าจะมันหรือเปล่า
ใครไปหลุด
มันแบกศพเราวิ่งหนี
ว่ามันมันเจอศพเพื่อนเราแล้วมันก็ห่อไว้อะ
แล้วมันเอาไปแล้วเหรอ
มันมันชอบเล่นห่อเพื่อนเราไว้คนหนึ่งให้เคสมันกดมา
ใครหายวะใครหายวะ
วิ่งไปกระลาดหรือพาวก็ได้อ่ะกระลาดกระลาด
เห็นพี่ตีโดนหิ้วอยู่
กระลาดใกล้อยู่ไหนวะกระลาดใกล้ๆอ่ะ
สเตเดียมพี่สเตเดียม
ผมวิ่งถึงพาวแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวรอพาวเทคสองพาวก็ได้ได้เทคสอง
เอเลสเพิ่งเบิกรถมาเลย
กูตกรถ
ที่ห่อไปแล้วก็กระจายเลยนะ
วันนี้กูตกรถ
ไหนมึงอยู่ไหน
ตรงสเตเดียมสเตเดียม
เอาไว้ได้นะน้อง อันนี้เราได้อุ้มเลยป่ะเพราะเราไม่ได้เล่นเทคสองนี่ใช่ปะ
ของเคสที่อยู่พาวอ่ะถ้าเข้ามาห่อได้เลย ถ้าเขาเข้ามาก่อนเขารอดนะลุง
ถ้าห่อจะเป็นการจองศพนะใช่เราต้องห่อก่อนนะ
หรือเราต้องเล่นเทคสองไม่เข้าใจ น่าจะเทคสองป่ะถ้าห่อแล้วอะ
คือไม่ถ้าถ้าไม่ได้ห่อแล้วถือตัวเปล่าไป
ไม่ไม่ใช่ถ้าห่อไงกูพูดถึงห่อกูไม่ได้พูดถึงไม่ห่อพูดถึงห่อ
ห่อ
เทคห่อหน้าเทคสองครับ
อันนี้ของประกาศไป
ที่ถือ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 แบบไม่ได้ห่อไปอ่ะถ้าเขาเข้ามาก่อนหมอมาชุบเขารอดนะ
อ่ารู้ก็รีบเข้ามาใครที่
ห่อได้เลยชอบพี่
ห่อได้แล้วก็บอกเขาเทคสองอะไร
ก็เลยก็ได้รอเทคสอง
ห่อหมอแถวพาวนะ
ห่อห่อไปกระลาดเลยห่อไปกระลาดเลย
ใช่ใช่ห่อไปกระลาดเลยเพราะห่อเท่ากับไอ้นี่นะเท่ากับจองศพนะใช่จะเป็นการจองศพไปเลย
ไปพี่เลยนอก
ที่เก็บรถอยู่เนี่ย
โหมันอุ้มไปนู่นเลยไอ้เหี้ยมึงตามไปคนหนึ่งได้ปะตรงนั้นอ่ะมันน่าจะเทคสองอ่ะมึงไปเอามันดิมันได้ไม่ได้เทคสองนั่นอ่ะเราได้นะเออไม่ทันเดี๋ยวสามสิบนาที
คือให้มันนับเวลาไปก่อนเรื่อยๆใช่ป่ะเพราะมันยังไม่ take สอง
อืม
บอกมาลุงข้างหลัง
ปล่อยมันเลย
ถ้าเราขอ take สองก็ได้แบบเออแบบ save อะ save ไม่ให้ตำรวจไล่อะบอกว่า take สองแล้วเลย
รีบเข้ามาก่อนนะ หมอมารอจ้องเหมือนกันนะไงก็ต้องรีบเข้ามาเดี๋ยวกูเปิดอาร์เคได้ตรงเนี้ยสามศพ
ผมครับแล้วพี่มันหมดเวลาตอนนี้พอดีเลย
ไม่มึงคาบเมื่อวานป่ะไอ้เหี้ยกูคาบเมื่อวานนะมึงคาบวันไหนเนี่ย
วันก่อนเลยครับนานอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่มี story มึงคาบทำไมอ่ะ
รู้ป่าวว่ามันจะหมดแล้วอ่ะ
มึงต้องคาบตอนที่มันจะหมดเว้ยมึงไม่ใช่มาคาบตอนหมดไอ้สัตว์
โอเคครับ
มึงต้องคาบวันที่เริ่ม story แล้วมึงจะประหยัดทำไม
ลบหนึ่งคะแนนนะไอ้นมสด
บวกนะไหมพี่
ไอ้เนิร์ดมึงได้รถปุ๊บมึงห่อเลยนะไม่ต้องรอ take สองนะ
ได้ได้
มันห่อได้เลยใช่ไหม
ห่อได้เลยมึงห่อได้เลย
โอเคครับ
ก็นั่นแหละห้าทุ่มสองหนึ่งนาทีสองนาทีห้าทุ่มสองนาที
ไอ้เหี้ยใครเบิกรถวะกูตายข้างบนบนบนไอ้นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายไม่ตายไม่ตายไอ้สัตว์
โอเคครับ
ลอยโคตรไกลเลยเหี้ยขึ้นไปบนหน่วยสเตเดียมอ่ะ
ครับลุงตัวไหล
กูมาที่พาวแล้วนะ
คือตีตายก่อน
อ๋อไอ้เนิร์ดไอ้เหี้ยมันมันมีกระลาดเบิกรถตรงที่พาวด้วยป่าวะเนี่ยไม่มีนี่หว่า
เป็นที่เก็บรถมั้งครับเออ
ของลุงนี่เพิ่งตีตายเหรอที่
ไม่ใช่
ห่อได้อะ
ไอ้เนิร์ดไอ้นี่ไงพวกกู
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห่อเลย
เข้ามาแล้วห่อเลย
เข้ามาแล้ววิ่งวิ่งไปเบิกรถแล้วห่อเลย
เอาของผมมันอยู่บ้านน่ะน่าต้อง take สองป่ะ
อะไรมึงห่อแล้วมึงห่อยังไงของกูยังมันของกูของกูยังไม่ได้ห่อไง
อ๋อ
ห่อแล้วเรา take สองคนไม่ได้ห่อห่อได้เลยเออลุงครับเขาถามว่าตอนปลด limit นี้มันต้องตลอห้าหมอหนึ่งไม่ใช่หรอถึงจะห่อได้
อะไร
เราห่อไปไปหรือเปล่า
คืออะไรตอนรอห้าหมอสอง
ห่อ
ตลอห้าหมอหนึ่ง
เราจะห่อ
หมอหนึ่ง
เราจะห่อได้ก็เมื่อตลอห้าคนหมอหนึ่ง
โอเค
อันมึงก็ชุบแล้วฆ่าเด
ได้
มึงชุบแล้วฆ่าแล้วมึงก็รอก่อนก็ได้
เรียกมา
รอห้าหมอหนึ่งสบายเดี๋ยวแป๊บเดียวเสียวดิกลัวแพ้ดิเออเป็นกูก็ขอแหละไอ้เหี้ยถ้ารู้กฎ
รอห้าแล้วเดี๋ยวแค่หมอ
เดี๋ยวหมอเข้า
เอสวงรัว
เนี่ยขาดแค่หมอตอนนี้ตลอห้าแล้ว
วงนัวจุบแล้วค่า
อย่าให้เขาเบิกรถนะมึงไปอยู่ใกล้เบิกรถเขาเบิกรถหนีนะไอ้สัตว์ เขามียากันนะไอ้เหี้ย มียาวิ่งด้วย
เอาห่อแบบเนาะ
ตลอดเจ็ดละ
แมรี่ของน้องเข้ามายัง
ต้องรอหมอหนึ่งใช่ปะ กูวิ่งไว้ก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะไอ้เหี้ยรถกูอยู่นี่วะ เฮ้ยใครใครยังไม่ได้ทำอะไรอ๋อนี่มีเพื่อนอยู่ ไม่มึงรอมากูก็ได้เดี๋ยวค่อยไปไอ้หัวนั่นน่ะมึงรอมากูก็ได้มึงจะวิ่งไปไหน
อ๋อไม่มีนี่มันห้านาทีเกิดวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รอหมอหนึ่ง หมอมันรอมอปะวะ
หนึ่งคนยังไม่มีเลย
หมอมันรอมอเปล่า
ถ้าไม่ถ้าไม่มีหมอระวังเคสที่เพิ่งตายห้านาทีไปเกิดโรงพยาบาลนะ
ไม่มันสุ่มกระลาดสุ่มกระลาดเลยก็มี
ใช่เหรอห้านาทีเหรอมึงจับเวลาดิมึงจับเวลาดิครับประมาณอันนี้หนึ่งนาทีละเหลืออีกไอ้เนี่ย
ยี่สิบเก้า
เอานี่ไงเตเดียมของใคร
ชุบข้าวไหมลุง
ชุบมาค่า
ผมศพผมหาย
ก็ชุบให้เขามายืนรอก่อนก็ได้ในเทคสองไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าเป็นเทคสองอ่ะที่เป็นห่ออยู่แล้วอ่ะอันนั้นชุบแล้วให้เขายืนรอ
ไม่อันนั้นอันนี้อันนี้คือเคสไม่ไม่ไม่เกี่ยว
หมายถึง
ประมาณอีกสักสองนาที
ตายจับ
มันจะห้านาทีใช่ป่ะมันไม่มีหมอห้านาทีอะ
ใช่
ไปดิมาฆ่าดิมึงมาฆ่าดิ รอบูทกูนะมึงต้องบูทกูนะไม่มีมีดเหรอ
บอกไปไหนวะ
เนี่ยรอบูทกู
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยหาไม่เจอเลยตอนนี้
หมอรู้กัน
จะเกิดอะ สวย
เอารอตำรวจเข้าก่อนหรือว่า
เนี่ยทำท่าอุ้มอย่างเงี้ย ทำท่าอุ้มอย่างเงี้ยเขาดูยังไม่ตายมึงดูเด็กเขาดูยังไม่ตาย เดี๋ยวคนมามันยังไงนี่ไป อ้าวตายละ กูว่ามันคุยกันอะหมออะกูว่ามันคุยกับตำรวจไปมึงเชื่อกูปะ
มีมีหมออยู่หน้าโรงพยาบาลคนหนึ่งละ
ยังไม่เข้าเวรวะ
เข้าเวรเหรอ
มารับตรงที่ไฟปะ
ดับลงมาเลย
หมอหนึ่งแล้วหมอหนึ่งแล้วครับหมอหนึ่ง
หมอหนึ่งแล้วหมอหนึ่งแล้ว
อ๋อเลยห่อเลย
หมอหนึ่งแล้วห่อได้หมอหนึ่ง
มามามา
มาละชุดเหลืองชุดเหลืองไม่รู้
มึงห่อนะเอ้ยมึงมึง
น่าจะไม่รู้เรื่อง
เล่นนะเอาห่อไม้กู
ไม่รู้งาน
เคสใหม่
มามาขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถดิ
นะ
เอาห่อไม้กูห้าหก
หมอชุดเหลือง
ห้าหกห้าหก
ลุงลุงมีศพหนึ่งลงข้างหลัง
เอาห่อไม้กูห้าหก
กิบแล้วครับ
เอ้ยหมอนี่มาช้า
มันบอกว่า
บอกว่าอะไร ตายมั้งมีตรงกลางตัวนึง
อะไรตะกี้ตุ่มตามพูดว่าอะไร
คุยกับแบรี่ครับลุง
มึงเบิกมึงมึงกลับไปที่กระลาดกันชิบหายเลยไอ้เหี้ย stadium อะ take สอง stadium กูบอกเลยมึงโดนตำรวจลุมแน่ไอ้เหี้ย
ผมอยู่กับข้าวเนี่ยกระหลัดติด
ผมมาห่อห่อเพิ่งห่อที่สเตเดียม
ทำไมมีเอเลสอยู่บ้านเราสองคนพี่
เลขสองเปล่า
สองเปล่า
take สองให้เพื่อนกลับบ้าน
ถ้าเขาเข้ามาก่อนมันน่าจะไปเกิด
ไหนอะ
กระลาดปะ
ก็ต้องบอกเขาอะไม่มึงก็ชุบเขาให้เขายืนก่อนสิก็ชุบเขาก็ได้เสียที่ชุบอันเดียวเอง
บามอยู่นี่ไอ้เหี้ยกลางหนุนเลย
ฮัลโหลแบง
เฮ้ยซ่อนศพได้อยู่นะซ่อนศพได้นะกดกดคลิกขวาแล้วกดทีอ่ะ
ผมมีเอเลสอีกหนึ่งคนนะมันไม่ได้เป็นหองนะพี่มันรอดับผม เทคสองอยู่
ยังไงไม่เข้าใจ
คือมันมาเจอผมก่อนรีครับลุง
อ่า
แล้วผมก็รอให้มันหลังรีแล้วเสร็จปุ๊บมันรอไล่ต่อ
ยังไงวะงงวะมึงงงไหมมึงแปลดิ
มันคือคนที่มีชีวิตอยู่ครับลุงแล้วเราไปเจอเพื่อนเราตอนรอ take สอง
อ่า
ไม่ได้ตาย
มันมารอช่วย take สองมันเจอก่อนรีครับมันก็เลยรอไล่หลังรีต่อ
ใครไม่ได้ทำอะไรก็ไปช่วยดิ
ใครอุ้มตอนแรกอ่ะเสร็จเสร็จ take สองแล้วเอามาให้ร่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ไฟร่อนแคสอ่ะเอาศพมาก็ได้
มาที่กูไหมล่ะร่อนได้อุ้มก่อน
ได้ได้ได้ครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม take สองก็ได้แล้วก็
อุ้มได้เลย
ไม่อุ้มได้เลยอุ้มได้เลยของกูอุ้มได้เลย
ได้เลย ลุงอยู่บ้านใช่ไหมลุง
อยู่บ้าน
ได้ครับ
ใหม่นะเคสใหม่อุ้มได้เลยนะเคส take
เคสใหม่กูอุ้มอยู่ตอนนั้น
อยู่ในเมืองกำลังกลับไปบ้านครับ
เมืองบนอีกแก๊งซัดกันอุ้มเหมือนกันเห็นแวบเมื่อกี้
ใช้รถย่อ สิบเค ย่อ สิบเค คันไหนวะเนี่ย
รถไฟฟ้ามาที่ผมขับอ่ะ
ใกล้ถึงบ้านแล้วบอกแล้ว ก็น่าจะมีเทคสองเยอะอยู่นะ แก๊งอื่นก็ตีกันกูเพิ่งเห็นล่าสุดอะแก๊ง
มีคนอุ้มอยู่ข้างบนเป็นเคส แก๊งอื่น
ได้ยังเนี่ยไอ้ร่อนถึงไหนแล้ว ไอ้เหี้ยกูก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วบอก
ให้เขาชุบไปก่อนก็ได้
กูก็บอกมึงอยู่ว่าให้ใกล้ถึงให้กูบอกกูกูจะไปช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยเวลามีค่านะเว้ยทุกวินาทีอะไอ้สัตว์
โซดาสิง
เอายอตลกเหรอ
อันนี้มีมีมีใครอุ้มอยู่แถวไหนบ้าง
อุ้มอยู่เอ่อแถวตอรี่
ไหนใครนะที่โดน take สองแล้วโดนนี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลานปลาครับลุง
ปิดประตูบ้านด้วย
อ่า take ไอ take สองเมื่อกี้นี้เราต้องนับเวลายังไงครับ
ก็ถามศพดิ
จบเลย
ศพอะ
อยู่ตรงไหนของสะพานปลา
ในสุด
สะพานปลาอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยกระดาษสีม่วงเหรอ
อ่า
อะไรนะ
ตรงสวนสนุกอ่ะ
ไอเคสตอนหมอน
ข้างในสวนสนุกเลยเหรอ
ใช่ข้างบน
ข้างในสุด
ตอนหมอหนึ่งเท่าไหร่นะพี่เก่ง
ประมาณห้าทุ่มเจ็ดนาทีประมาณประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ
มีใครอุ้มในเมืองปะที่ไม่ใช่ร่อน
ตอนนี้มึงอย่าเพิ่งเข้าเมืองเลยถ้าเริ่ม take สองมันจะอยู่ในเมืองกันเยอะไอ้ร่อน มึงอย่าเพิ่งเข้าเมืองเลยมึงไปเขาก่อนนะ
ได้
เอามึงเข้าเมืองไปมึงโดนแน่กูบอกเลยแต่เคสนั้นมึงอุ้มไปเรื่อยๆอ่ะเท่ากับว่าเวลามึงก็ได้เยอะแล้วประมาณสิบนาทีได้แล้ว ตำรวจมันยังไม่ไล่อ่ะเนี่ยตำรวจมันยังสิบเอ็ดอยู่เลยกว่าจะเริ่ม take สองเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เริ่มเลยตอนนี้
เออเนี่ยมึงได้จนมึงเอ๋อด้วยมั้งน่ะไอ้เหี้ย
รอตลอดยี่สิบอ่ะดูทรง
แต่มันจะเริ่มตลอดยี่สิบอ่ะกูว่าเคสเยอะจัด
มันคลิกขวาค้างไงนะ เล็งเล็งค้าง
เอฟ แปด เอฟ แปด
ไม่ทีก็ได้กดทีก็ได้ตัวทีอ่ะเปิดกระเป๋าอ่ะ
ทำมังพี่เนิร์ด
ฮะ
ทำได้ไหมถ้าไม่ผมทำไม่ได้นะ
ไม่ได้เหมือนกันมันเด้งหลุดแล้ว
กูทำได้นะ กูกดทีอ่ะกูกดเปิดกระเป๋าอ่ะกดคลิกขวาแล้วเปิดกระเป๋าอ่ะ
แล้วกดเปิดกระเป๋าแล้วมันซูมออกเลย
ถือว่าแก้นะงาน
ไม่ต้องกดคลิกขวาค้างนะ ค้างแล้วกดเปิดเลยนะ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้ากูได้วะ
แปดอะได้ป่ะ เอฟ แปด
เนี่ยกูได้เนี่ย
แปดก็ไม่ได้เปิดกระเป๋าก็ไม่ได้
คลิกขวาเบิ้ลเปล่านะ
เนี่ย
ไม่น่า
เอฟ แปด กูก็ได้นะ กูได้หมดเลยนะ ยังค้างอยู่เลยนะ
ใช่ไหมไอ้บ้า
ต้องกดคลิกขวากดคลิกขวาค้างแล้วทีนะ
ก็ทำแล้วผมทำไม่ได้
แล้วทำไมกูทำได้วะไอ้เหี้ย
เป็นผู้ถูกเลือกเท่านั้นเหรอวะที่ทำได้
พอรอรอจำจำนวนตำรวจเท่าเดิมอะถ้าเกิดนานเกินไปเขาก็ประกาศ
นั่นก็หวานเจี๊ยบประเดถ้าอย่างนั้นอ่ะร่อน เดี๋ยวกูไปลอง
รีบอยู่ประมาณแบบสักพักหนึ่งถ้าเกิดไม่มากันก็
กี่นาทีอะตอนนี้เซิร์ฟเปิดกี่นาทีละ
ไม่แน่ใจเลยครับ
ให้เดี๋ยวกูไปเปิด อี พี ที่ตอรอดีกว่า
ยี่สิบนาทีแล้วครับเซิร์ฟเปิดได้ประมาณ
เปิดตอนสิบห้า
ถือว่าสุดยอดนะครับลุงเป็นแผนที่ดีที่สุด
เฮ้ยมึง
ลุงแม็กบวกห้าลุงแม็กบวกห้า
มันไม่ได้ยึด อี พี กูบอกว่ากูซื้อมาโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ครับไม่ยึดไม่ยึดลุงแม็กบวกห้าคะแนน
เฮ้ยมึงต้องเอาตัวรอดเองนะไอ้เหี้ยตำรวจไอ้มึงขับรถให้ได้นะไอ้สัตว์แค่แค่ย่ามันไล่ตัวเดียวแล้วมึงแบบว่าอุ้มไม่ได้นี่กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะไอ้เหี้ย
อะไรมันมีคนมาหาผมแล้ว
ใครใครมาหาตำรวจเหรอ
หนึ่งเองเหรอพี่
ใช่ครับตำรวจตำรวจมาหาผมแล้ว
หนีได้ร่อน
ล่ำไฟฟ้าเลยไหมพัด
อยู่ไหนร่อนให้กูช่วยไหมอยู่ไหน
อยู่องุ่นครับห่างห่างมากห่างมาก
โอเคไม่เริ่มไม่ไหวเข้าบ้านแล้วกัน
น่าจะหลุดไปแล้วครับเอ้ยตามอยู่ปั๊มบ้านเราละ
มันเล่นในเมืองไหมขับเข้ามาในเมืองก็ได้มั้ย ตำรวจมันจะเร่งความเร็วทันมึงอะเดี๋ยวถ้ามึงขับเข้าเมืองอะเอาตามมึงใจมึงเลย
ผ่านหน้าบ้านไปแล้วกำลังจะไปโพเล็กพฤษภา
เออกำลังขับไปดักให้ ไม่รู้จะทันถึงทันไหม
มันตาแดงก่ำใส่ผมละ
เกือบ
เรามาช่วย
ไปเที่ยว
ถึงไหนแล้ว
เออโพเล็กพฤษภาแล้วครับ
เออถ้ามึงมึงเข้าซ้ายนะมึงเข้าซ้ายนะมึงแบบเข้าเมืองด้านซ้ายนะ
ก็เริ่มชิดผมมาเรื่อยๆแล้วแต่ช้าอยู่
เริ่มเจอตัวหลุดตัวหนึ่งเลย
กูชนกูชนกูชน
แถวบ้านมัน
พี่เวทรถไฟฟ้า
มันตามอยู่นะ
แค่ร้อยเดียว
หลุดไหมหลุดไหมรอด
อยู่ว่าไอ้พัดห้ามใช้นะรถหมื่นอ่ะ
กูไม่ได้แล้วเข็มขัด
ปั๊ม ดีจีพี่ตัวหลุดคนหนึ่ง
เลยครับหลุดแล้วหลุดแล้ว
ดีจีเหรอดีจีที่ไหน
ปั๊มดีจีครับบ้านมัน
ยิงอยู่ปะ
แถวบ้านมันเลยครับมาบ้านมัน
มึงตามอยู่ปะหรือว่ามันไล่มึง
ไอ้เหี้ยพัดมึงเอาไป
ไล่มันครับ
ขับขับขับรอบเมืองไปเลยอ้อร่อนตำรวจสองคันมึงขับรอบเมืองไปเลยขึ้นขึ้นขึ้นไปเมืองบนต่อร่อน
ได้ได้
ปั๊มบ้านมันเลยลุง
อยู่บ้านมันเลยเหรอ
ใช่บนเขาบ้านมันอ่ะ
มึงตามได้อยู่ปะล่ะ
อ่าครับมันตกรถแล้ว
อะไรนะ
ตกรถแล้วครับ
มันตกรถแล้ว อันหนึ่งยิงไว้ก่อน เขาบ้านมันใช่ปะกำลังไป
ใช่ อยู่บ้านคฤหาสน์แถวบ้านอะไรไม่รู้เนี่ยสาหร่าย
อะไรวะ
สระมีสระน้ำข้างบ้าน
อ๋อที่มีสระน้ำที่เราชอบเหินลงน้ำกันป่ะหลังนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่แต่มันอยู่ข้างหน้าบ้าน
แต่กูอยู่ตรงถนนแล้วเนี่ย เนี่ยคฤหาสน์
ขวาซ้ายครับ ตัวมันเป็นอะไรไม่รู้นี่ ตัวมันเป็นไรไม่รู้ลุง
ดีเลยของหวานไม่สน
ผมยิงมันมันตกรถปุ๊บแล้วตัวมันก็เป็นไรไม่รู้นี่
ของหวานของหวาน
ผมอุ้มให้อะไร
เอาเอาไปเลย ไม่สน ขนาดตัวลอยมันยังแทงเราเลยเฮียมึงจะไม่สนอะไรวะ
มันเอา
มันเอาอ่ะมันเอาปืนตบกูอ่ะ
เอา
อ้าวเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมารีบไป ได้ไหม
นะครับหนีมา
ตามอยู่นะตำรวจมันตามอยู่นะขึ้นเขาอ่ะเหินเขาไปเรื่อยๆเลย
ลุงแทงมันคาบ้านเลยเหรอ
ไม่ได้คาบ้าน มันมันไม่ได้ตัวลอยมันตามมึงมันตามมันตามมึงอยู่มันตามมึงอยู่
เขาพี่
อะไร
ตามไม่เลิกตามไม่เลิก
มือว่างกี่คนวะมือว่างกี่คน
สองสองสอง
เทคสอบรอเปื่อยเลยอะดิสี่สิบวะเนี่ย
ตามกูตามกู
รอจนหลอดอาบน้ำหมดแล้วเนี่ย
ตามกู หนีไปเลยน้องตามกูละ มันแค้นกูจัด
เอ็กสองจะเริ่มแม่งเล่นเราอยู่เนี่ยแล้วตอนนี้ตำรวจ มันหาได้เคส
มันมาเอาผมมาเมื่อกี้หลุดไปละ
หมดเมืองละ
คนไล่อ่ะพี่เนิร์ด
นั่นถ้ามันช้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ด่ามันเองตำรวจอ่ะ
เรา
มันเอาให้คนอื่นมาตามงั้นมันก็ไม่ต้องเริ่ม take สองเดี๋ยวมันก็ไล่เคสให้หมดเมืองก่อนไหมแล้วมันค่อยประกาศ take สองถ้ามันจะทำอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่าวะ
เออก็นะมันก็ปล่อยมันถ้ามันทำอย่างนั้นนะความทุเรศมันก็จะจะเห็นไง
ข้างหลังร่อนใครอ่ะพวกเรา
แก๊งอื่นก็ตีเยอะลุงลุงลองแบบ
โฮมโปรอ่ะใครอยู่โฮมโปรอ่ะใครอ่ะสีดำ
ลองกดทวิต